ใบ
รดน้ำพอหยุดวันก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยตอนนี้ก็รดน้ำต่อ
ก็เหมือนกับเขาบอกว่าถ้าเรา บำรุงดีใบมันออกเยอะ
เยอะ
ผลก็จะไม่ออก
ดอกก็ต้องออกดอกก็ออกมา
ก็ต้องปล่อยให้มันเหี่ยวมันเฉาเหมือนไม่มีใครเลี้ยง
ให้เหี่ยวเฉาก่อน
แตกมาก็
มันก็แตกลูกพอแตกลูกปั๊บนี่อัดน้ำแล้ว
อาบน้ำ
ขึ้นน้ำ
ใส่ปุ๋ย
วัน 7-8 รอบเลย
จะเป็นรอบเลย
ให้ชุ่มเต็มที่
ให้ชุ่มเต็มที่ดินเหยียบนุ่มเลย
หยุดก็
อ๋อ
ขึ้นน้ำก่อนแล้วหยุด
ครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยตอนนี้ก็ขึ้น ตอนนี้มันก็แตก
แล้วหลังจากนั้นก็ง่ายแล้ว ก็ไข่
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็
ใส่ตามปกติ
ทยอยน้ำละวันละเที่ยวละเที่ยว
ฉีดยา ฉีด
แล้วก็ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
วัน ละครั้ง
ไม่ใส่เลย
ไม่ใช่ใส่ประมาณ10 ไร่ก็ประมาณ5
กั
ลูก
กน้ำ20 วันปล่อยเหี่ยว แล้วก็
20 วันไม่ต้องมาสนใจอะไรเลยปุ๋ยก็ไม่ใส่อะไรไม่ใส่
20 แล้วก็รดน้ำไม่ชุ่มเลยแล้วก็หยุดวันหนึ่ง
จนน้ำไม่ชุ่มเลย
ใส่ปุ๋ยก็รดน้ำต่อ รดน้ำขึ้นน้ำต่อไปเลยหลายเที่ยว
ของละ10 ไร่ก็ใช้ปุ๋ย5 ลูก
ประมาณ5 ลูก
5 ลูก 5 กระสอบ
วันแรก
8 ลูก
5 กระสอบ
ใส่ทิ้ง 8 ลูก
8 ลูก 5 ลูกนะ กระสอบนึงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เล็กๆมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไง
50 โล
50 โลกี่ตังค์ฮะ
ตอนนี้มันตั้ง900 กว่าหรือ1,000 กว่า
ก็ประมาณสัก 5,000 6,000 8,000 นะต่อครั้งนะ
นั่นนะ5 6 8,000 ต่อครั้ง
ต่อครั้ง
ว่าในช่วงมีลูกนี่เราต้องใส่กี่ครั้ง
ช่วงมีลูกก็ใส่ ไม่เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง บางทีก็ไม่ถึงเดือนก็ใส่ เพราะว่าฉีดด้วยอะไรด้วยบำรุง ทั้งรากทั้งใบอ่ะ
ก็เดือนหนึ่งประมาณสัก2 ครั้ง บางคนก็ใส่3 ครั้ง
ตามครั้ง
10 วันก็อัดครั้งหนึ่ง
เขามีทุนก็ใส่3 ครั้ง <laughs> เราท
ใส่ไอ้นีุ่ถ้ามันดกจัดมันก็ต้องไปอย่างนั้นเนี่ย
น
ก็ต้องช่วยต้นช่วยอะไร
แต่ของเรา2 ครั้งพอ
2 ครั้ง
ของเราไม่ได้เลี้ยงไว้เยอะอะไรเงี้ย
ลูกก็
ตอนนี้
ไม่เยอะ
ใช้ทุนเยอะละ เพราะมัน3 ปีแล้วนี่
ครับ
ก็ต้องใช้ทุนเยอะ
ต้องใช้มากขึ้นไป
เฮ้ยถ้าทุนเยอะนี่เรารายเล็กๆเราเอาทุนมาจากไหนเราไปเครดิต
แต่ก็ ธ.ก.ส.จ้ะ
เอาไปกู้ธ.ก.ส.
เริ่ม
หรือว่าได้บัตรเครดิตเกษตรกรยัง
ไม่มีอ่ะ ไม่ได้ครับ
ไม่มี
ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ทำ
แล้วลูกชายก็ทำงานมั่งเงินเดือนเหลือมั่งก็
ก็แบ่งมา
แบ่งมาซื้อปุ๋ยซื้อยา
ซื้ อปุ๋ย
น้ำมัน แล้วเราก็ปลูกของน้ำลุกมั่งอะไรมั่งปลูกถั่วอะไร
บุก ผักปลูกอะไร เอามาเข้า
เพื่อที่จะให้
มา
ก็
อันนี้มันออกก่อน
บำรุง
จ้ะ
ส้มเนี่ย
นี่พอซ่อมมันออกปั๊บนี่ก็สบายแล้ว นอกจากคือถ้ารุ่นแรกออกรุ่น2รุ่น3ก็ตามมามันก็มีทุนหมุนแล้วใช่ไหม
ช่วงนี้ก็
ที่จะซื้อ
ซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อปุ๋ยซื้ออะไรก็จะขยายไปอีกนะ
นั่น
<laughs> ขยายต่อไปอีกจ้ะ24
ของเรามีที่กี่ไร่ฮะ
ไร่
24 ไร่
เป็นที่โฉนดแล้ว
ตอนนี้ ปลูกอยู่10 ไร่ก็ยังเหลืออีก
ปลูก 10 ไร่
10 กว่าไร่
ยังอยู่
14 ไร่ อยู่ 14ไร่
14 ไร่
อันนี้เป็นทำอะไรอยู่ฮะยัง
ปลูกข้าวโพด
ก็เนี่ยจะขยายอีก
ปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดอยู่ ปลูก
ปลูกข้าวโพดไม่ดีแล้ว
เพิ่งจะเริ่มปลูกตอนเนี้ย
ก็ลองปลูก
<laughs> ตอนแรกก็ปลูกถั่วปลูกอะไร
เอาลองปลูก ปลูกผักปลูกอะไรนะแล้วก็ส้ม ก็แสดงว่าส้มนี่ก็ดูไม่ยากดูแลไม่ยาก
จ้ะ
ก็ถ้ามีผลนี่ก็โอเคนะเราก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ
อ่า
เก็บทีนึงก็ เป็นล้านนะ
อ่า
ถ้ามีเยอะก็เป็น
แต่ว่า
ถ้าเยอะก็
ล้าน
ตอนนี้ก็
เป็นล้าน
ช่วงราคาด้วยอะไรด้วยก็ได้ดี
ยังก่อน ปกติมันมีช่วงบางจังหวะที่มัน5 บาท10 บาทหรือ 10 บาท
ช่วงนั้นมันสมัยก่อนนู่น
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ที่ทำแรกๆที่เขาทำ แรกๆเลยอ่ะ
ครับ
5 บาท7 บาทอะไร
ตอนนี้กลัวไหมว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมกลับมาแบบ ร่วงลงเหมือนเดิม
ก็ยังว่าเขาทำเขาก็เสี่ยงแน่รีบที่ได้เขาก็ต้องรีบเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยก็
ก็กลัวนี่ว่าก็เสี่ยงไง
ยังไม่รู้อนาคตว่าเป็นไง
ต้องรีบเร่ง
ก่อนหน้านั้นเขาปลูกกี่ปีนะถึง
ต้อง20อ่ะมาเช่าทีนะ
จะ20 ปี
ถึง 20 ปีก็มีบางส่วนนะ
ที่มันเชื้อราหมดเลยนะ
ที่เขาทำน่ะ
20 เป็น20 ปีแล้ว
แต่ไม่ถึง มันจะเป็นก่อน
ครับ
20
นะมันชีวิตชาวสวนก็อยู่กับความเสี่ยงนะ
เสี่ยง
เสี่ยง
ปลูกอะไรก็เสี่ยงหมด
เสี่ยง
ดินฟ้าอากาศก็เสี่ยงส่วนหนึ่งเรื่องมาลงแมลงเรื่องอะไรนี่นะแล้วก็สิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเช่นว่ามาจากโรงไฟฟ้าจริงหรือเปล่าอะไรจริงหรือเปล่านะครับนะ
นี่นะ
ก็ชีวิต นี่ฮะชีวิตเกษตรกรนะครับชาวสวนส้มที่ หนองเสือปทุมธานีนะครับก็คงจะได้เห็นภาพนะว่าเขามีความเป็นอยู่กันอย่างไรชีวิตมีความเสี่ยงอย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะที่ร่วมพูดคุยนะครับครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณลุงสนอนะครับบุญย่านซื่นนะเป็นเจ้าของสวน ส้มที่นี่นะครับจะมาคุยกันว่าไอ้ส้มที่นี่ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างสวัสดีลุงครับ
สวัสดีครับ
ผมมาตอนนี้นี่เห็นยังเขียวๆอยู่ลุงฮะเสียดายมาเร็วไปนิดนะ นี่ต้องอีกนาน
<laughs> ต้องอีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งเลยฮะ
ครับ
อีกเดือนหนึ่งก็จะกินได้นะ
ครับ
ส้มนี้ปลูกมากี่เดือนแล้วลุง
25 เดือนแล้ว
25 เดือน
25 26 เดือนแล้ว
ปกติเราส้มนี่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะออกผลนะ
ก็ประมาณเนี้ย25 26 เดือนเนี้ยก็จะเก็บได้
25 26 เดือนนี่ก็ถือเป็นรุ่นแรกนะ
อ่า รุ่นแรก
เป็นเขาเรียกว่าหัวปีเลย
อ่า
หัวปีกับปกตินี่มันจะความอร่อยความอะไรมันเหมือนกันไหม
<laughs> มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
ครับนะฮะ ลุงก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วมันเคยมีปัญหาของลุงก็เคยมีปัญหาใช่ไหมว่าปลูกส้มแล้วตอนนั้นมีปัญหาอะไร
มีฮะ มันร่วง
ร่วง
ร่วงแล้วก็ต้นมันก็ตายไง
แล้วก็ตายหมดเลย
ตาย
มันเกิดสาเหตุอะไรตอนนั้นเขาบอกว่าชาวบ้านประท้วงกันบอกว่าไอ้นี่มันเรื่องของโรงไฟฟ้าบางน้อยที่อยู่
อืมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าเราก็มาหาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
ไม่ แต่ว่าที่นี่ปลูกกันเยอะเมื่อก่อน
<laughs> เยอะเยอะ
ปลูกกันเป็นพันไร่ละไร่หรือมั้ง
ก็หมดทั้งผืนเนี่ย เป็นพันพันไร่สองพันหลายพันไร่อ่ะ
หลายพันไร่
หลายพันไร่
หมดเลย
หมดเลย
รุ่นนั้นเนี่ยนะ
รู้แล้ว
แมันเขาบอกไอ้นี่ควันไฟจากโรงไฟฟ้า
อันนี้ก็ไม่ทราบนะเพราะว่าเราก็หาสาเหตุไม่ได้เราก็ไม่ทราบ
แต่ว่ารู้ว่า ส้มมันร่วง
ต้นมันร่วง
แล้วก็ตาย
ใช่
แล้วก็ตายหมดเลยทั้งโยงนี่นะ
ทั้งดงนี่แหละ
แล้วคิดยังไงมาปลูกใหม่อะ
<laughs> ก็ไม่รู้อยู่ก็ไอ้ว่างๆที่มันว่างอยู่ก็ปลูกไป
อ๋อหลังจากส้มก่อนตายนี่เราไม่ทำอะไรใช่ไหมลุง
ไม่ได้ทำอะไรทิ้งไว้ก็ปลูกผักปลูกอะไรไป
ครับ แล้วมาปลูกส้มมันใหม่นี่มีปัญหาเดิมไหม
มีปัญหาเดิมไหม ก็ยังไม่มีนะ
ยังไม่มี
ยังไม่มี
แต่โรงไฟฟ้าก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิมนะ
ก็อาจจะเป็นเพราะโรงไฟฟ้าหรือไม่ใช่โรงไฟฟ้านี่ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
แต่ว่า เอ๊ะมันก็เป็นทั้ง เกือบทั้งอำเภอเลยนะทั้งย่านนี้เลยนี่
<laughs> ใช่
ก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับนะแต่ว่าตอนนั้นก็มีการเคลื่อนไหวเรียกร้องดู
อันนี้ไม่ทราบเลยนะเพราะเราไม่รู้
ครับ แล้ว มาปลูกไหนไม่มีปัญหา ปลูกส้มนี่ปลูกยากไหมลุง ปลูกยากไหม
ก็ไม่ยากหรอก
เป็นชาวสวนส้มนี่
เราก็ต้องปฏิบัติ
ไม่ลำบาก
อ่า
แต่ว่านี่ต้องนั่งเรือมานะอย่างน้อยผมก็ต้องนั่งเรือมาลำบากกว่า
อ่า
สวนอื่นๆแล้วอย่างน้อยนะครับนะ
อ่า
แล้วต้องดูแลมันยังไงส้มเนี่ยมันถึงจะออกผลขนาดนี้เนี่ยดูเขียวน่าดูเลย
ก็รดน้ำฉีดยาใส่ปุ๋ย <laughs> อ่า
ครับ นี่ขนาดปุ๋ย 5,000 ฉีดยา 5,000
เออ
แล้วจังหวะที่มันเป็นลูกเนี่ย กี่เดือนนะตั้งแต่ออก
นี่อันนี้เพิ่งได้7 เดือน
ลูกหนึ่งตั้งแต่ดอกออกมาจนกินได้เนี่ยกี่เดือน
เนี่ย เนี่ย7 เดือนละ
นี่คือ7 เดือน
7 เดือน
ระหว่าง7 เดือนเราต้องดูแลตลอด
ก็ดูแลตลอด
ต้องให้ปุ๋ยทุกเดือน
อ๋อปุ๋ยนี่ไม่ได้ให้ทุกเดือนเพราะว่า
ให้
ก็ ตอนขึ้นน้ำก็ให้ปุ๋ยแล้วก็เราก็ไม่ได้ให้อีกเลย
ครับ อ๋อ
ถ้าเรามาเร่งลูกหน่อยเราก็ให้มันกินบ้าง
ครับ
แล้วก็มาถ้ามาขึ้นน้ำใหม่จะให้ใหม่
ขึ้นน้ำนี่คืออะไร
รดน้ำไง
อ๋อรดน้ำ
รดน้ำ ให้ดินมันนุ่ม
อ๋อรดน้ำนี่ต้องกี่เดือนรดกี่เดือนรดที
ให้รากมาเดิน รดน้ำอ่ะอ๋อถ้ารดน้ำปกตินี่ก็รดวันเว้นวันหนึ่ง
ครับ รดวันเว้นวัน แล้วช่วงไหนเราใส่ปุ๋ย
ถ้าช่วงใส่ปุ๋ยก็ไอช่วงใส่ปุ๋ยก็ลดเยอะหน่อย
อ๋อแล้วมันชุ่มให้มัน
ให้มันชุ่ม
เพื่อที่จะได้ปุ๋ยมันจะละลาย นะแล้ว ยานี่เราให้7 เดือนเราให้กี่ครั้ง7-8 เดือนเนี่ย
ไม่เกิน10 วันต่อหนึ่งครั้ง
10 วันต่อหนึ่งครั้ง 5,000 นะ
ไม่เกินประมาณ10 วัน
5,000 ต่อหนึ่งครั้ง
อ่า
10 วันผมคำนวณดูถ้า6 เดือนนี้ก็ 6 3 3 6 38เกือบ30 ครั้งนะถ้า8 เดือนเนี่ย
นั่นแหละ ก็นั่นแหละก็มา10 วัน20 วันแล้วแต่เราดูของของเราอ่ะ
3 5 เป็นแสนเหมือนกันนะ
เป็นแสนเลย
เป็นแสนแล้ว
อ่า
ถ้าชาวบ้านชาวสวนธรรมดาธรรมดานี่เขาจะต้องเอาทุนรอนมาจากไหนอ่ะ
ก็ อะไรอ่ะ
ธกส.
คือหาก็ใช้ไปหมุนกันไปเรื่อยไปไง มันไม่ได้ว่าเอามาเงินก้อนมาลงทุน
ก็คือทีละ5,000
อ่า
แต่ว่าเดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็ 15,000 แหละ
ใช่นั่นเนี่ย
ลูกทำงาน 15,000 นี่เอามาเลี้ยงสวนหมดเลย
เอามาเลี้ยงสวน
15,000 ของเรากี่ไร่อะ ต่อเดือนเนี่ยสมมติว่า 15,000 ของเราของลุงนี่
อันเนี้ย9 ไร่
9 ไร่ก็คือ 5,000 เนี่ยครั้งหนึ่งต่อยานะ
อืม ระยะหนึ่งครั้ง
ยานี่ก็ยาฆ่าแมลง
ฆ่าแมลงยาหนอนฮอร์โมนแล้วแต่
ยาหนอนฮอร์โมนแล้วแต่ช่วงจังหวะ
อ่า นั่น
ฮอร์โมนก็เพื่อกระตุ้น
กระตุ้น
ให้ติดลูกดีติดอะไรดี
นั่นแหละ
15,000 นะครับเดือนหนึ่งประมาณ 15,000 6 เดือน 8 เดือนนะผมดูแล้วนี่ถ้า
เออ
ลุงบอกว่านี่7 เดือนใช่ไหม
7 เดือน
7 เดือนก็เหลือประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ใช่
ก็100,000
นั่นแหละ
100,000
นี่ก็ไม่ได้ฉีดมา10 กว่าแล้ว15 วันแล้วมั้ง ไม่ได้ฉีดมา
แต่ที่นี่น้ำไม่ท่วมนะช่วงน้ำท่วมใหญ่นี่ก็ไม่กระทบเท่าไห่ร่
ไม ท่วม
เรามาดูส้มนี่ต้องตื่นกี่โมงต้องดูแลยังไงตั้งแต่เช้า
อ๋อก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอกเราก็มาดูเฉยถ้ามันถึงเวลารดน้ำเราก็มารดน้ำ
ยันเย็น
ฉีดยาแล้วก็ฉีดยา
รถตอนเช้าตอนเย็น
ก็สายๆหน่อยบางทีว่างตอนไหนก็รดตอนนั้นน่ะพูดง่ายๆบางทีก็เย็นบางทีก็กลางวันอะไรเงี้ยไม่แน่นอน
ไม่จำเป็นว่าต้องเช้าเย็นส้มนี่ไม่นั่นนะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
ก็รดยาบ้างให้ยาบ้างก็แค่นี้
อืม นั่นแหละ
ส่วนใหญ่ก็ดูแลเรื่องหญ้าเรื่องอะไรก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมลุงเพราะ
ไม่เท่าไหร่
ที่ต้นมันก็ดูจะร่มอยู่แล้วนะหญ้าก็ไม่มาขึ้น
อืม ข้อสำคัญเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญ
ให้น้ำถึง
ให้น้ำถึง
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีเนี่ย คูน้ำอยู่รอบเลยนะ
ใช่
เวลาลงทุนขุดคูน้ำนี่ก็เยอะนะลุงนะ
<laughs>
<laughs> งั้นชาวสวนก็เป็นไม่ง่ายนะ
ใช่
7 เดือนกว่าจะได้นะท่านผู้ชมนะต้องดูแลประคบประหงมเต็มที่นะทั้ง
นี่7 เดือนปกติถ้าเก็บได้มันก็ต้อง8
ใส่ปุ๋ย
เดือนถึง9 เดือนถึงจะเก็บได้
กระตุ้นฮอร์โมนนะเพื่อให้ออกผลให้ผลมันเต็มที่
ใช่
แล้วก็ต้องใส่ยาฆ่าแมลงต้องดูแลเรื่องน้ำเรื่องอะไรเต็มที่
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับแต่ว่า ความสุขของชาวสวนอยู่ไหน
ก็อยู่ตรงไหน
อยู่ที่เราเห็นผลผลิตแล้ว
เห็นผลผลิต
ขายได้
มันก็เพลินไปอยู่วันวันหนึ่งไง
นี่มีลูกเมียกี่คนนะ
คนเดียวสิ <laughs> มีอะไรคนก็ตายเลย
แล้วล
ลูกสองคนละ
ูกสองคนเลี้ยงสือ ส่งเรียนได้เต็มที่ไม่มีปัญหา
อ๋อจบหมดแล้ว
จบมาแล้ว
จบหมดแล้ว
ตอนนี้ก็มาช่วยลุง ทำสวนไหมหรือว่าไปทำงานแล้ว
ก็ทำสวนมั่งอะไรมั่งอยู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ อ๋อผู้หญิงผู้ชายลุง
ผู้หญิงคนชายคนน่ะ
โอ้ดีนะได้มีลูกทั้งผู้หญิงชายคนชายคนครับนะ ก็นี่ก็คือ ชาวสวนนะครับที่เรามาพูดคุยนะได้มาสัมผัสชีวิตดูปัญหาที่นี่เขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอบคุณลุงสนอนะครับ
อืม อ้าวครับสวัสดีครับ
ที่ให้มาเยี่ยมสวนแล้วก็มาร่วมพูดคุยนะเดี๋ยวเรายังมี สวนอื่นที่น่าสนใจที่จะไปพูดคุยครับ